10:33 นาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน 10:33 นาทีซึ่งตอนนี้ใกล้จะ ถึงที่พักเท้าช่วงเที่ยงหลวงตาแล้วนะครับ
ครับ
สาธุครับผม
ครับผม ครับผม
กำลังให้พี่ๆกู้ภัยไป ขอติดต่อขอสถานที่อยู่นะครับ
พวงมาลัยค่ะหลวงปู่อันนี้ได้ผูกข้อมือค่ะ
<laughs> สาธุครับ
น้ำไหมคะน้ำไหมคะ
เอาให้ครับหลวงตาบอกครับ หลวงตาท่านหยอก คนนี้
ท่านนะบ่นี่เด้อเราด้วยถึง เลยยืมมาเลยนี่ เอาแล้วทุกก่อนหมู่ ได้แล้วทางขออนุญาตนี่
อ๋อ ปี
ตามท่านอยู่นี่ครับขออนุญาตแล้วขออนุญาตแล้ว มงเก่าเด้ มงเก่าปีกาย
จุดที่หลวงตาเคยพักครับเนี่ย
มงเก่าเด้
นี่จุดเดิมเลยครับเนี่ย
ใครเป็นเจ้าของนี่ เสื้อแดงหลายแท้อ๋อเจ้าเว้ย
จุดเดิมที่หลวงตาเคยพัก
ยกโต๊ะครับยกโต๊ะ
อ๋อ ทำข้าวกองถวายด้วยนะครับเนี่ย เตรียมจับเลยพี่เนาะ เตรียมจับนะครับเราจับไว้ก่อนเด้อจับไว้ก่อนจับถวายก่อน ปล่อย สาธุปล่อยมือครับ ตัวนั้นถวายไหม จับตัวนั้นด้วยจับตัวนั้นด้วย สาธุครับ จุดเดิมที่หลวงตาท่านพักตั้งแต่ เมื่อ2 ปีก่อนนะครับ จับไว้ก่อนเอาติดกันแล้วจับไว้เด้ออ้าวรวมกันแล้วจับไว้ครับ สาธุสาธุครับผม ปล่อยมือก่อนนะครับ สาธุสาธุครับ
สบายดี
สบายดีครับผม
สบายดีครับสบายดี เอาปีนี้มาชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำครับ
หลวงตามา
หลวงตามาชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย
เป็นที่เดิมครับเป็นที่เดิมที่หลวงตาเคยพักครับนี่
ภาพก็มี
ท่านจะพักที่นี่นะครับยายจำทุกท่านทุกคนครับผม
ร้านดับคิว
โอ้
ดับคิว
ร้านดับคิวนะครับ
ร้านดับคิวครับ อันนี้เจ้าตัวไม่อยู่ไปรับองคมนตรี
ร้านดาบทิวนะครับ พี่บอกว่าร้านดาบทิว แล้วก็จะได้ทานข้าวกัน ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับคุณพี่เจ้าของ ร้านเนาะครับมีข้าวกล่องมาเป็นโรงทานด้วยนะครับนี่ แจกกันได้เลยครับแจกกันได้เลยนะครับ
กำลังแจกค่ะ
นี่กำลังแบ่ง มาพี่มา ทานข้าวก่อน มียัง
ได้ยัง
ไงเอาไว้ของอันนึง
นี่แหละ
เดี๋ยวเอาไว้นี่น้ำเดี๋ยวผมจะโทรเอิญมาอยู่ข้างหลังมั้งไง อ่ะเดี๋ยว
ใครยังไม่ได้เข้ากล่องนี่เนอะ
เดี๋ยว คุณแม่ข้างหลังอยู่กำลังมาไง เอาว่างวันนี้ก็ได้เดี๋ยวเพิ่นมาหยิบเอานี่ว่างวันนี้ก็ได้ เฮาหยิบเอาแต่ของเฮามา เฮาหยิบเอาแต่ของเฮา เดี๋ยวผู้ใดอยากได้เพิ่นมาหยิบเอา10:40 นนะครับ 10:40 นหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านได้ธุดงค์ ได้แวะพักเท้าช่วงเที่ยงแล้วนะครับให้ พี่ๆน้องๆกู้ชีพกู้ภัยแล้วก็คุณหมอได้ทานข้าวกันนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดเดิม นะครับตั้งแต่2 ปีที่แล้วที่หลวงตาท่านได้ธุดงค์มานะครับ เคยมาพักที่นี่ จากที่ผมจำได้นะครับก็คือร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เจ้าของร้านนี้ก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ กินฟรีนะครับ นี่ มีก๋วยเตี๋ยวกินฟรีด้วยวันนี้ ก็พี่ๆกู้ภัยบอกว่า มากราบเรียนหลวงตาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่หลวงตาเคยพัก ทาง พี่ๆกู้ภัยก็โทรไปประสานกับข้างหน้าบอกว่า ให้หาที่พักได้เลยนะครับด้านหลังนี่ ก็เลยได้จุดเดิมนี่ครับจุดเดิม ครบกันไหมครับเนี่ยข้าวกล่องครบกันไหมครบอยู่เนาะ ครับผม นะครับ ข้าวกล่องครบกันอยู่นะครับเนาะ ฝนลงเม็ดนะครับตอนนี้ฝนลงเม็ด ก็กำลังทานข้าวกันนะครับนี่ก็เป็นกู้ภัยนะครับ มูลนิธิสยามรวมใจนะครับ ปู่อินนะครับ ท่านนี่พ่อกันอยู่นะครับเนาะคุณพ่อเขากองพ่อกันอยู่เนาะ พ่อกันอยู่ อะไรคุณแม่
ข้าวยังเหลืออยู่ด้วย
อ๋อขอบคุณครับผมได้แล้วครับผมได้แล้วคุณแม่ขอบคุณครับ ทานข้าวกันก่อน
อนามัย
นี่รอบนั้นหลวงตากลับมาพักอยู่นี่แหละเป็นไอ้เจ้าของร้านเพิ่นก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ครับนี่ก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ รอบนั้นเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยว ครับ
พี่นั่ง
เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวรอบ
ค่ะโอ๊ยคือเปียกได้สอง
มาขาวเพื่อนสุดที่แล้ว
อ๋อฝนตกเนาะ
คือ
ด่าคือซุ่มเลยคือพวกห้องให้กันนั่นเลยค่ะ นี่เด้ผ่าห้องนี่
แม่บอกซาดเรือมาให้เขาเหรอ
มีอยู่ค่ะเขากล้อง
ข้าวกล่องเป็นข้าวผัดนะครับข้าวผัด
ค่ะค่ะไปเลยค่ะโอ้ยพี่ได้กินเลยค่ะ
เป็นยังไงคุณพ่อแซ่บบ่ แซ่บอยู่เป็นบ่ อร่อยอยู่ครับอร่อยอยู่ หัวหน้ากินข้าวน้ำกันครับกินข้าวน้ำกัน
โอ้ย10 โมงไปเนาะ
บ่ยังบ่ได้เที่ยงบ่ให้บ่ได้เวลาบ่ครับ
ไปกราบหลวงปู่ก็ดีใจแล้ว
หัวหน้าเขาหน่อย
เบิ่งนี่เดินตลอดเลย
ผมย่างตลอดครับหัวหน้า
เลยเนาะ
ขอบคุณครับผมย่างตลอดย่างตลอด
แข็งแรงเด้อ
ไทยพี่น้องเพิ่นได้เบิ่งจังซี่แหละครับฝนตกผมก็ไทย
ผมว่าหลวงปู่ปฏิมาอีกว่าเนาะทางที่เบิ่งเขาเบิ่งเขาแม่ฮ่องสอนเขาฟางเขาเชียงใหม่เขายังมาโอ้ออกแม่จันมาดอยหลวงคือเก่าตัวนี้
เพิ่น ก็เป็นบุญของพี่น้องเพิ่นได้กราบรอบสองนะครับเนาะ ตอนนั้น
ข่าวว่าเพิ่นสิผ่านไปทางบ้านผมอยู่เด้
ตอนนั้นพศ64 หรือ63สิมานี่ ผมว่า63หรือ64ผมก็จำบ่ได้กัน
3
ผมก็มาเด้รอบนั้น
เนี่ยก็เห็นกันเยอะยางน้ำกันเยอะหนก
ครับ
ปีแล้วได้ยางน้ำ ปีนี้บ่ได้ยางน้ำ
อันนี้หัวหน้ามารับบ่ครับมารับบ่มารับ
มารับ
ครับ
ปีแล้วก็ได้ส่งตาไปพุ่นเนาะ
ครับ ปีนี้ก็กลับมารับกลับปีนั้นส่ง
ครับ
หัวหน้าเขาเนาะ
ได้หมด
ครับผม
เอามาเมื่อวานมากินเขานี่น้องเจ้าของร้านว่าปืนหลวงตาที่มาบ้านเฮาเด้อนะมาถ่ายรูปให้ในเด้อนะผมลืมมา
โอ้
ถ่ายเพิ่นนำ
ครับผม นะครับเป็นบุญเนาะครับเนาะหัวหน้าเนาะเป็นบุญได้กราบเพิ่นรอบสอง นะครับพี่น้องเพิ่นก็ดีใจนะครับบางคน
แม่น
เพิ่นจำหลวงตาได้เพิ่นก็มาล่อกันหลายคนอยู่ครับตามทางนี่
ครับ
ครับ
จังหวะเขายางน้ำหลวงตานี่ยางไปสบายเนาะหลวงตาไปแล้วปวดเข้าบ่เนี่ย เมื่อนี้ผู้กองบ่ได้มานำผู้กองไปรับไอ้องค์ขบวนตีเพิ่นมามอบปริญญานะครับ
อ๋อ
แทนพระองค์ผู้แทนพระองค์
ครับ
ครับตำรวจส่วนหนึ่งก็เลยไปคน
ครับหัวหน้าก็เลยมานี่ผู้เดียว
เลยมานี่ผู้เดียว
ครับผม
กินข้าวครับกินข้าว
ขอบคุณครับผมครับผม
เนาะ
ไปกินน้ำกันหัวหน้า
ครับผม
ยังเศร้าอยู่บ่ ครับ
แข็งแรงเนาะ
ขอบคุณครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม